ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปฟังด่วนเลยนะคะ ใครเกิดก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด เตรียมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟส สอง เข้าบัญชีพร้อมเพย์ พร้อมโอนทั่วประเทศ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นี้ ใครเกิดวันเดือนปีพศอะไรบ้าง คอมเมนต์ รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะ สำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนไปรับชมนะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะหลายคนนะคะ สอบถามกับบุ๋มกันเข้ามานะว่าเงิน หนึ่งหมื่น เฟส สอง นั้นสำหรับผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่เกิดก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เงินนั้นจะเข้าในเฟส สอง นะคะ ส่วนใครที่เกิดหลังจากนี้นะคะ จะได้เงินเมื่อไหร่ เอาวันนี้หาข้อมูลมาฝากกันแล้วนะคะ ซึ่งเงินเฟส สอง นี้นะคะ จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ กับบัญชีไหนก็ได้นะคะ จะไม่ไปโอนรวมกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าบัญชีร่วมนะคะทุกคนให้ดำเนินการเปิดใหม่นะคะ เป็นบัญชีออมทรัพย์ของชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะ ซึ่งกรณีผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผ่านผู้สูงอายุโดยตรงให้ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะต้องทำก็คือ หนึ่งเลยผู้สูงอายุที่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะคะ ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะ ให้เช็คด้วยนะว่าผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว บัญชีมีความเคลื่อนไหวอยู่หรือไม่นะคะ ต่อมาก็คือบัญชีผู้สูงอายุที่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ให้เตรียมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยก่อนวันโอนเงิน สามถึงห้า วันนะ ไม่งั้นเงินไม่เข้านะคะ ต่อมาก็คือผู้สูงอายุที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเนี่ยให้รีบดำเนินการเปิดบัญชีนะ จะเป็นบัญชีอะไรก็ได้ ธนาคารไหนก็แล้วแต่เปิดได้หมดที่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้ให้เรียบร้อยนะคะ ใครผูกแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอเงินเข้าอย่างเดียวนะ ทีนี้ผู้สูงอายุที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ให้รีบดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนไปผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ก่อนวันโอนเงิน สามถึงห้า วันนะ กรณีผู้สูงอายุไม่สามารถดำเนินการเปิดบัญชีหรือว่าผูกพร้อมเพย์ได้ด้วยตนเองนะคะ ให้ติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคาร ทุกธนาคารทุกสาขานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อเปิดบัญชีให้ที่บ้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขามีหน่วยงานเคลื่อนที่นะคะทุกคน ส่วนผู้สูงอายุนะคะ คนไหนที่เกิดหลังวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสามนะคะ ในเฟสสามก็คือในกลุ่มคนทั่วไปนั่นแหละนะคะเนาะตามนี้เลยค่ะ เอาล่ะสำหรับใครนะคะดำเนินการแล้วเสร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ รอรับเงินอย่างเดียวนะคะ ทีนี้สิ่งที่ทำสิ่งสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าแอปทางรัฐแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ ถ้าไม่รับสิทธิ์กดยื่นอุทธรณ์ได้เลยนะคะ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันทำความเข้าใจไปพร้อมกันแล้วนะ สำหรับพี่ป้านาคนไหนเข้าใจแล้วบ้าง ฟังคลิปจนจบ คอมเมนต์บอกเข้าใจหน่อยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ